สวัสดีค่ะครูอิงเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องครูอิงฮักควาย เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของครูอิงแหน่เด้อค่ะ
ประมาณตัวใด กัน ไป
ห่วยเอาละ
โอเค พ่อคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> มื้อนี้นะคะครูอิงมีโอกาสนะคะได้มาเยี่ยมนะคะคอกควายของพ่อบุญเลิศนะคะ บุญเลิศควายงามนะคะ ควายงาม อำเภอโพนทองนะคะบ้านกะพีนะคะตำบลอุ่มเมาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะคะ เดี๋ยวเสียหายคุณพ่อนะคะ แนะนำตัวก่อนนะคะคุณพ่อคะแนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมพอบุญเลื่อนล่ะบุญเลิศควายงาม
บุญเลิศควายงามค่ะ
มันนี่ว่านี่มาเปิด ควายเอ้ย มักแท้ๆนี่
บ่อยเอาออกมาจูงก็ได้ค่ะพ่อ
อย่างมุน ไป
พอดีต้นยางค่ะเพิ่นกำลังกรีดยางนะคะ บุญเลิศควายงามอยู่บ้านได้ค่ะพ่อ
บ้านกะพี่ครับ ตำบลอุ้มเมาอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ตำบล ค่ะเมืองร้อยเอ็ดนะคะควายงามมีหลายขอกเด้อค่ะมื้อนี้ครูอิงนะคะกับมาหาท่านพ่อนะคะเพราะว่าครูอิงก็ติดตามเฟซนะคะคุณพ่อนะคะคุณพ่อบุญเลิศอยู่นะคะมาพักหนึ่งแล้วนะคะเพิ่นมีควายงามหลายๆตัวมาแบ่งพี่แบ่งน้องแล้วก็เพิ่นก็มีโตเลี้ยงนํนะคะมื้อนี้นะคะเพิ่นได้หลานสาวนะคะได้หลานสาวลูกสาวเงินอุทัยนะคะเพิ่นมานนะคะครูอิงก็เลยนะคะพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งลูกสาวเงินอุทัยนะคะเกิดจากลูกสาวลูกคอกเพิ่นนะคะอันดับแรกนะคะเฮาไปเบิ่งแม่เพิ่นก่อนนะคะพ่อเอาเสือมาก่อนก็ได้ค่ะ
เบอร์
แม่เพิ่นนี่เป็นสายใดคะพ่อ
สาย9 5 แสนล้าน5 แสน
โอ้เป็นลูกสาวหลานหาแสนเลยบอกค่ะ เป็นโอ้เหยียบลูกสนะโอ้ <laughs> ลูกสาวล้าน500,000นะคะเราสูงเท่าไหร่คะพ่อแม่นี่
สูง145 46ครับ
โอ้สูง145 46แม่นี่งามค่ะคุณอิงมาเลี้ยวเห็นโอ้ยเด่นขนาดเลยค่ะคุณนะฮู้ค่ะพี่น้องนะคะ เป็นลูกสาวเจ้าล้าน500,000นะคะซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของเจ้าเนื้อเจ้าหนังนะคะโตต้นนะคะแล้วก็ใหญ่กระดูกใหญ่นะคะล้าน500,000เดิมที่นะคะเราก็เป็นพ่อพันธุ์อยู่ไอ้โพชัยนะพ่อเนาะ
ครับ
นะคะ
ดูไป
คือเมื่อนี้นะคะไปสังกัดวิไลฟาร์มแล้วนะคะ
เขาไปฟาร์มแล้ว
เป็นพ่อพันธุ์
ผมก็ได้ลูกสองดอกนี่ลูกตัวที่สอง
ที่กระดูกใหญ่ด้วยค่ะนะคะ
เยอะเยอะหน่อยลูก อันน่ะ
บัดนี้แม่นี่ได้ลูกโตที่เท่าไหร่คะนี่
นี่ลูกสองกอด
ได้ลูกสองนี่เลยค่ะนี่ลูกสาวเงินอุทัยนะคะกับแม่นี่ชื่อหยังแม่หยังค่ะ
แม่มารวย
แม่มารวยนะคะแม่มารวยได้ลูกโตที่สองเราอยากห่วงลูกจักหน่อยค่ะนะคะอย่ากังวลกับลูก <laughs> ลูกนี่เป็นลูกสาวเงินอุทัยนะคะ แรกเกิดสูงเท่าไหร่คะพ่อ
179
แรกเกิดสูงสูง79เซนติเมตรนะคะเนี่ยค่ะลูกเงินอุทัยสูง79นะคะ
สูง 79
สูง79เซนติเมตรนะคะส่วนแม่เพิ่นกันนี่ล่ะค่ะ146 47นะคะเป็นลูกสาวของ ล้าน500,000นะคะหน้าตางามแม่เพิ่นนะคะห่วงลูกจังน้อยบ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังแม่มาเยี่ยมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปเบิ่งลูกสาวพ่อเอาไปผูกพูนก็ได้ <laughs> นะคะ แอนลูกสาวเพิ่นค่ะลูกสาวเงินอุทัยนะคะสูง79นะคะแข็งแรงนะคะตัวตนเรื่องอุ้ยหุ้ยอยู่นะคะน้องยังเกาะค่ะพ่อ
น้องพลอยเงิน
น้องพลอยเงินนะคะน้องพลอยเงินนะคะ
เลี้ยดินเสร็จ
มีเจ้าของจองหรือยังเนาะค่ะตัวนี้
บ่ครับ
บ้านเปิดให้จองติค่ะ
ว่าท่านนี่บา
ถ้าคุณอิงอยากจองนี่ว่าจังไดเนาะค่ะคุณพ่อ <laughs> ลูกเงินอุทัยหายากเด้อค่ะนะคะ
มันก็น้อยอยู่
หากันหน่อยอยู่เพราะว่าบ้านน่ะเปิดจองเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นให้มาเปิดโตนะคะ ตอนนี้เปิดโตแล้วสกอนนะคะ ฝากติดตามน้องพลอยเงินเด้อค่ะ
ครับ
ล่ำเกิงเก่งขนาดนะคะ เพราะว่าลูกเงินอุทัยนี่ขึ้นชื่อในเรื่องของลำโตสันหลังเกิงสันหลังตรงนะคะเนี่ยค่ะ สันหลังตรงเลยตรงดิ่งเลยบ่มีแอนบ่มีหยังพอแม่เราก็กระดูกเก่งค่ะนะแม่เราก็ข้านแข็งคือกันข้านแข็งนี่หมายถึงสันหลังตรงนะคะ สันหลังแข็งบ่แอนนะคะ แม่เราก็ถือว่าสันหลังแข็งค่ะเนี่ยลูกมนุษย์ไทยจะได้จังสีเลยค่ะถือว่าตัวตนมาดีนะคะ สูง 79เนี่ยมาดีเลยค่ะ ลูกมนุษย์ไทยตัวนี้นะคะ หัวโหนก นะคะ <laughs> แลนเก่งได้จักมือแล้วค่ะพ่อ
เก้ามือนี่แหละ
ได้เก้าโอ้เก้ามือค่ะเก้ามือค่ะ เบิ้งแข้งขาเรากระดูกขาใหญ่ดีค่ะนะคะ ตัวแม่นะค่ะ <laughs> โอ้งามงามงามค่ะ โอเคพอผูกได้ค่ะ แม่เพิ่นนี่นะคะโคมนี่นะคะ เป็นโคมลูกพ่อเพิ่นที่เพิ่นไอเลี้ยงนะคะเป็นแม่รักแม่ขอกนะคะ ของคุณพ่อบุญเลิศนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้นะคะ คุณพ่อบุญเลิศมามีข่าวดีมาฝากพี่ฝากน้องก็คือนะคะ เพิ่นมีควายงามนะคะสองแม่นะคะที่สีมา แบ่งพี่แบ่งน้องเฮานะคะ เดี๋ยวครูอิงพาไปเบิ่งนะคะ เดี๋ยวให้พ่อเล่าเมียน ผูกนะคะ แม่ ยังก่อนเหรอ
แม่มารวย
แม่มารวยค่ะนะคะ แม่มารวยเพิ่นนะคะ กับน้องพลอยเงินนะคะป้าเฮาไปเบิ่งควายสองแม่ค่ะ สีงามค่ะควายสองแม่ เชื่องค่ะ แม่แรกเลย แม่นี่ แม่นี้ชื่อแม่อะไรคะพ่อ
แม่ทับทิม
ชื่อแม่ทับทิม แม่ทับทิมนะคะ แม่นี่เป็นลูกสาวไผ่ค่ะพ่อ
ลูกไผ่ทองครับ
เป็นลูกไผ่ทองนะคะอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดน้องลูกเอ้ย
เอา ต้นน่องเท่าเนี่ยต้นน่องเท่าเนี่ย
แม่หุ่นค่ะแม่หุ่น ตัวนี้เป็นลูกไผ่ทองเนอะค่ะ อายุจักปีแล้วค่ะพ่อ
2 ปี 10 เดือนครับ
2 ปี 10 เดือนนะคะ
บด
ก็คือกำลังสิเข้า3
เป็นสาวอยู่พร้อมผสมแล้ว
ปีแล้วครูอิงตรวจเบิ้งนะคะได้แขวแท้คู่หนึงแล้วนะคะกำลังสิเพียงนะคะ ตัวต้นดีค่ะลูกไผ่ทองนะคะกะพร้อมทับนะคะ แม่สาวพร้อมทับนะคะ กระดูกดีหมอหัวโหนกเห็นบอกค่ะหมอหัวท้องโหนกเลยนะคะ หน้าผากกว้าง นะคะ แต้มบ่ชัดแต่กันหนาสวยค่ะคิงดี เนื้อหนังดีเขาเรียกว่าควายหนังหนาค่ะตัวนี้ ที่สำคัญค่ะผืนเราใหญ่ๆค่ะผืนเราเก่งแข้งขาเราใหญ่นะคะ เล็บกะกลมดีแจบดีนะคะ ลูกสาวไผ่ทองพอเปิดไว้เท่าไดค่ะตัวนี้
เปิดไว้14 กับ 5,000ครับ
เปิดไว้14หานะคะ 14.5 นะคะหรือ145คะแนนนะคะตัวนี้นะคะสำหรับใครสนใจนะคะสำหรับแม่สาวนะคะครูอิงวัดส่วนสูงพ่อส่วนสูงเท่าไหร่พ่อ
139อยู่ด้วยครับบ่ติ
139เนาะค่ะ
ขาด 140อยู่
นะคะ ขาด140อยู่นะคะไต่140ประมาณ138 39นะคะกะจังได้ไพ่มักนะคะกะจังมาหาพอเพิ่นจังโทรหาพอเพิ่นนะคะมาวัดส่วนสูงเอา
พากับคุยกันได้ครับมาเบิ่งอยู่คอกรถ
นะคะ ส่วนใหญ่ก็อยากให้มาเบิ่งอยู่ขอกเพราะว่ามักจังว่ากันเนาะค่ะพ่อเนาะ
ครับ
145คะแนนนี่ต่อรองได้บ่ค่ะพ่อ
ได้ครับ
ต่อรองได้คือเก่านะคะมักก็จะมาคุยกับคุณพ่อนะคะคุณพ่อฝากเบอร์โทรนะคะ
089
089
077
077
8674
8674ค่ะนะคะนี่คือเบอร์คุณพ่อบุญเลิศนะคะควายงามนะคะเดี๋ยวถ้ามักจังไดนะคะก็จังมาโทรหาพ่อแล้วก็มาเบิ่งตัวเอาเด้อมาวัดส่วนสูงเอาเด้อค่ะมักจังว่ากับเพิ่นนะคะจังต่อรองเพิ่นเอาเดี๋ยวคุยพายางจักหน่อยหนึ่งนะคะงามค่ะควายตัวนี้นั่งนะค่ะโอ้
ครับ ครับเบอร์พ่อบุญเลิศ
<laughs> โน้ถูกผูกไว้ใช่ไหมคะ
แก่บ่ครับ
ถอยหน่อยนะคะเชื่องค่ะเชื่องเชื่องหมอหัวดีแห้งค่ะงามควายตัวนี้
เยี่ยม
ควายฮึกฮึกคือตัวผู้นะคะครูอิงหมักค่ะ
จุงไรมึงเหรอ
โอ้ยมาอยากเอามาขี่ใส่ขอกเด้ผืนเก่งๆจังสินะคะผืนเก่งผืนเก่งค่ะขาใหญ่ดีเดินหน่อยลูกหางก็ดีเด้อค่ะพี่น้องเขาไทยดีพร้อมค่ะ เบิ่งไทย เขาไทยดีลำสี่เหลี่ยมเลยค่ะ หางก็ยาวดีค่ะ ยืนดีๆยืนดีๆลูกเดินหน่อย นะคะบ่มีคาทกคาถอนบ่มีหางดอกเด้อค่ะประกันตำหนิเนาะพอเนาะ
รับประกันตำนี้ครับ
ค่ะ
ตำนี้ยังรับประกันเลย
สวยค่ะนี่คือนางงามเดินสวยยืนสวยค่ะค่ะนี่ยืนสวย นี่สวยถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงถอยหลังอีกนิดนึงลูก อีกนิดเดียว ปึ๊บ เอาทำนี่ละ นะคะ น้องยังก่อนนู้ลืม
น้องทับทิม
น้องทับทิมนะคะน้องทับทิมสูงนะคะ139นะคะ139 138 39บ่ขาดนะคะจะได้กลับมาวัดส่วนสูงเอานะคะมักก็จังมาต่อรองกับคุณพ่อเนาะค่ะ
ครับ
พ่อผูกค่ะผ่านไปหนึ่งแม่สาวเด้อค่ะแม่สาวผอมทับ ทิ้งดีค่ะนั่งนะ ถ่ายดีถ่ายเก่งหางเงาหางลาม ไปดูแม่สาวอีกตัวหนึ่งค่ะ
นี่อันนี้ท้องแล้วครับ
ท้องเลยบ่ค่ะ
ท้องแล้ว
เป็นแม่สาวอายุกี่ปีคะ
2 ปี 7 เดือนอยู่
น้องตัวนี้น้องอะไรคะน้องชื่ออะไรคะ
น้องเพชรยา ดา
เพชรยาดา น้องเพชรยาดานะคะ
โอ้ย แม่แสนดารา
อ๋อแสนดาราบ่ค่ะ
ตัวนี้ เพชรยาดาขายไปแล้วจ้อง
เพชรยาดาแบ่งเพิ่นไปแล้วอันนี้แสนยาดามาลูกมาหาแม่มาเร็ว หาแม่มาลูกมา
ได้ จากข้างนอก
มาทางนี้ อุ้ยสวยค่ะงามงามควายตัวนี้เลือกหุ้ยอยู่ ยืนดีๆลูกยืนดีๆยืนดีๆยืนดีๆค่ะยืนงามๆเป็นนางงามยืนงามๆปึ๊บ น้องแสนยาดาเป็นลูกสาวไผ่เพาะ
ลูกเจ้าหาแสนกันนะ
ลูกเจ้าหาแสนนะคะอันนี้ลูกเจ้าหาแสนเนาะ
อ่านหาแสน ครับ
อายุกี่ปีคะพ่อ
2 ปี 7 เดือน 8 เดือนอยู่ดอกครับ พอทับจะหน่อย
หอดบ่พ่อบ่หอดดอกแขวน้ำนมอยู่
จำนม
ค่ะแขวน้ำนมอยู่ค่ะบ่หอดดอก2 ปี 7 เดือนค่ะ7 เดือนรุดแล้ว น่าจะแหะ2 ปีนะพ่อเนาะ
ครับ
แหะ2 ปีเพราะว่าฟันน้ำนมค่ะ <laughs> ฟันน้ำนมยังแต่เริ่มห่างได้ละค่ะแต่สิ2 ปีกว่านี่แหละค่ะ2 ปีน้อยๆนะพ่อเนาะ
ครับ
นะคะเลย2 ปีอยู่นะคะเพราะว่าฟันน้ำนมมีอยู่แต่ก็ห่างแล้ว ห่างนี่หมายถึงไก่คอดเป็นไก่คอด <laughs> ผู้หญิงก็บอกผิด ไก่โลนนะพ่อเนาะ
แถวใกล้โลน
ค่ะไก่โลนแถวไก่โลน เนี่ยค่ะหน้าผากโหนกงามแห้งค่ะ หน้าผากโหนกงามมีเสน่ห์ควายหน้าผากโหนกนี่มีเสน่ห์ค่ะหน้าผากกว้างเชื่องนะคะเงาเขาก็ใส่ได้นะคะใหญ่แต่น้อยนะคะ ท้องแล้วบ่พ่อ
ทับรถที่
ทับแล้วบ่ค่ะท้องแล้วมันบ่
ท้องแล้วตรวจท้องผ่านแล้ว
ตัวท้องคานแล้วจักเดือนค่ะ
เข้า4 เดือนแล้ว
สิเข้า4 เดือนแล้วท้องก็ไผค่ะ
ยกจูเนียร์
ยกจูเนียร์แน่
มีใบมีหลอดท้อง
มีใบมีหลอดเด้อค่ะทองยกจูเนียร์ค่ะตัวนี้นะคะ แม่สาวเด็กน้อยมีลูกเลยลูกนะวันน้ำนมหนูก็มีลูกแล้วนะคะ4 เดือนแล้วยกจูเนียร์นะคะสูงเท่าไหร่พอตัวนี้
137
137นะคะแต่งามตัวแล้วงามค่ะนะคะ แล้วทองแล้วนะคะสำหรับน้อง แสนยาดานี่นะคะ เพิ่นกะเปิดแบงค์คือการแบงค์เท่าไดค่ะพ่อ
พอเปิดไว้22กับ5,000
เปิดไว้225 คะแนนค่ะนะคะ225 คะแนนเนาะพ่อเนาะนะคะกะมักจะได้กะมาโทรหาพ่อมาเบิ่งตัวตนแล้วมาต่อรองกับพ่อเพิ่นเอาเด้อค่ะของยกจูเนียร์นี่บ่ธรรมดาเด้อค่ะยกจูเนียร์เป็นสายใดเนาะค่ะ
ใบ
เบิ่งอยู่ใบก็ได้ <laughs> คู่อิงกะยังหูบ่เบิดค่ะว่ายกจูเนียร์เป็นสายใดนะคะไผหูจักกะ
ใบหยก
ลงคำตอบในคอมเมนต์ให้ครูอิงในเด้อค่ะยกจูเนียร์นะคะหรือพอให้เบิ่งใบก็ได้นะคะ
ใบอยู่รถ
อ๋อค่ะบ่เอาก็ได้ค่ะพ่อนะคะสำหรับคนที่หูจักก็สูจักว่าเป็นสายใดนะคะ เพื่อใบยกบ่ ใบยกเนาะ น่าจะเป็นลูกใบยกบ่ค่ะ
อืม
ยกจูเนียร์นี่นะคะ
นั่น
เพราะว่าเก่าจูเนียร์ก็ยังเป็นลูกเก่านะพ่อเนาะเนาะพี่เนาะ
เอาละ อืม
นะคะตัวนี้นะคะถ่ายดีคือเก่าค่ะเพิ่นจับควายงามๆค่ะ ถ่ายดีลำคิง ลำคิงเกงค่ะ เขาข้อดีค่ะ เนี่ยเขาข้อเขาหนอกดี และที่สำคัญผืนเพิ่นก็เก่งเด้อค่ะผืนเพิ่นใหญ่ขาหนาเก่งค่ะขาหนาใหญ่ตึบดีอยู่ขาหลังก็โอเคค่ะ แล้วท้อง4 เดือนน้ำเด้อค่ะหนาสวยหนางามควายหนาสวย ยืนมาอีกเดินมาอีกนิดนึงลูก เดินอีกนิดนึง เอาเบิ้งเด้อค่ะเบิ้งผืนเราเก่งค่ะขาใหญ่ นะคะของเขากว้าง คิงดีค่ะแน่นแน่นแน่นเลยค่ะ โอ้ควายคิงดีผิวดีค่ะ ควายขอบคอนี่ผิวดีงามนะคะหนาโหนกหน้าผากโหนก สำหรับไพ่มักก็โทรหาพอได้นะคะ
อืมครับ
โอเค นะคะ มาพอเฮายืนทั้งที่ นะคะ กะนะคะสำหรับคอกนะคะของคุณพ่อบุญเลิศควายงามนะคะอยู่บ้านกะพี่นะคะตำบลอุ่มเมาอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะกะมีตัวแบ่งอยู่2ตัวนี่นะคะแล้วก็ มีตัวเด็ดๆนะคะที่เป็นแม่รักแม่ขอบแม่คำแม่คุณของเพิ่นนะคะก็คือแม่มาล่วยนะคะกับน้อง พลอยเงินนะคะเป็นลูกเงินอุทัย
น้องพลอยเงินครับ
นะคะก็พ่อให้ฝากติดตามนำนะคะฝากติดตามของหน่อยๆนะคะคุณพ่อบุญเลิศนะคะ
ครับ
ควายงามนะคะอยู่อำเภอโพนทองเฮานี่ละนะคะสำหรับวันนี้ครูอิงนะคะกะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครูอิงในเด้อค่ะฝากติดตามใครต้องการอยากให้ครูอิงนะคะไปเปิดคอกให้ไปเบิ่งควายให้แน่นะคะพาพี่พาน้องไปเบิ่งควายงามในคอกน้อยๆให้แน่ครูอิงยินดีไปโทรหาเด้อค่ะครูอิงว่าครูอิงไปเลยนะคะสำหรับวันนี้ครูอิงกับคุณพ่อบุญเลิศนะคะก็ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันไหมในคลิปหน้าค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้นไม้ก็ได้ค่ะพ่อ ต้นไม้ฟังโฮมๆก็ได้ โฮม พ่อโฮม